ทุกคน เวทีจะมีอะไรวันนี้เป็นการแสดงพิเศษเนื่องในเทศกาลตรุษจีน จากน้องๆ นักเรียนโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์และโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ค่ะ วันนี้น้องๆ ก็เดินทางกันมาจากจังหวัดนครสวรรค์ โดยจัดเตรียมชุดการแสดงที่ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมไทยจีน ไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงดนตรี รวมถึงการขับร้องเพลง และยังมีการแสดงนาฏศิลป์จีนชุดสาวน้อยชมวิว อากงกับหลานสาวคู่เนี้ยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ และที่เด็ดเลยก็คือการแสดงมังกรกลีบบัว เป็นการเชิดมังกรในขบวนแห่มังกร ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของเมืองตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
กลีบดอกบัวเรียงร้อยต่อกันนับพันกลีบ จะเห็นว่าเด็กๆ มีความร่วมไม้ร่วมมือ มีความรักความสามัคคีกัน
ถือเป็นการอวยพรอย่างยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ชมทุกท่านในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเลยค่ะ และเวทีจะมีอะไรครั้งหน้ามารอดูกันนะคะ